18 ปีที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์เมืองให้น่าอยู่ไปกับกรมโยธาธิการและผังเมือง นายพรพจน์ เพ็ญพาส อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประกอบพิธีบวงสรวงศาลพระภูมิ และสักการะพระอนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ณ กรมโยธาธิการและผังเมือง พระรามที่ 6 กับการครบรอบ 18 ปี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมโยธาธิการและผังเมือง ประจำปี 2563 เพื่อเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติหน้าที่และการเข้าดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง ของนายพรพจน์ เพ็ญพาส
ส่วนของกรมโยธาธิการและผังเมืองเองเนี่ยเราก็มีในเรื่องของแผนปฏิบัติราชการตามภารกิจที่เรามีงานตามภารกิจตามฟังก์ชันที่รับมอบหมายในการดำเนินการอยู่ฉะนั้นในนโยบายในการดำเนินการเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเราจะเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางในการดำเนินการเพราะฉะนั้นประโยชน์พี่น้องประชาชนเป็นประโยชน์ที่สำคัญที่สุดที่ทางกรมจะเป็นต้องดำเนินการให้ครบครับในภารกิจจริงๆเนี่ยเนื่องจากในปี 62 ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการปรับปรุงกฎหมายที่สำคัญก็คือพรบการผังเมืองนะครับจะปรับปรุงจากปี 18 มาเป็นฉบับปัจจุบันในปี 62 และในเรื่องของเร่งด่วนสำคัญจริงๆเนี่ยเรื่องของการผังเมืองที่จะเป็นการหมายให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องว่าเป็นส่วนราชการก็ดีพี่น้องประชาชนก็ดีเนี่ยมีความเข้าใจในกฎหมายฉบับใหม่ ถึงแนวทางในการที่จะพัฒนาเมืองโดยการใช้ผังเมืองนำในการที่จะทำให้เกิดประโยชน์ในการที่จะอยู่อย่าง ดูแลอยู่อย่างมีส่วนร่วมระหว่างในเรื่องของการอนุรักษ์กับการพัฒนาในการโดยการใช้การผังเมืองในการขับเคลื่อนในการดำเนินการครับ
สำหรับกรมโยธาธิการและผังเมือง นับเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญในการวางรากฐานของบ้านเมือง คือเรื่องผังเมือง เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของการสร้างเมือง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของเมืองในอนาคต สำนักข่าว Thailandplus รายงาน